สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ สิบสาม เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบสี่ แจกฟรีค่ะ ไม่ต้องลงทุน ดูคลิปให้จบจะได้เข้าใจ วันนี้ไม่ทันวันต่อไปเราอาจจะทันก็ได้ ส่วนใครที่อยากได้เยอะๆก็สิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนเราแจกเยอะ แต่ว่าจะแจกเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับคนดูค่ะ คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อย ส่วนวันนี้เหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์ ใครแอดไม่เป็น ดูคลิปให้จบ ใครยังมี ไลน์อันเก่า ตอนนี้เปลี่ยนไลน์ใหม่แล้ว ก็ ท้ายคลิปนะคะ จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ส่วนวันนี้เหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์ เวลาที่สามารถรับอั่งเปาฟรีได้ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาทีส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า freedom ใครพิมพ์ไม่เป็น มีขึ้นไว้ให้ด้านข้างแล้ว ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามไว้นะคะ วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับ Wallet ฟรีจากช่อง Free Money อันดับแรกให้เข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาตรงรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก เราจะทำการค้นหา ในการค้นหานะคะ เราจะค้นหาผ่าน ไอ ดี ไอ ดี ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ แอท สี่ เก้า สี่ เอ็กซ์ ที เอฟ โอ บี มีแอดนำหน้าด้วย เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา หลังจากนั้นถ้าใครเพิ่มเพื่อนระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ลิงก์อั่งเปา ส่วนใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดเข้ามาในหน้าการแชทเลย บางคนดูคลิปไม่จบแล้วส่งคำมั่วๆไป ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ดูคลิปจบแล้วกดโค้ดอั่งเปาตรงตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในวันนี้ก็จะเป็นคำว่าแมว โค้ดอั่งเปาที่แจกในตัวอย่างจะเป็นคำว่าแมว พอเรากดที่แมวลิงก์อั่งเปามันก็จะขึ้น หลังจากนั้นเรากดที่ ลิงก์อั่งเปาตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลยค่ะ ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซองหนึ่งอัน กดเลือกซองหนึ่งอัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับ Wallet ฟรีก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษาไปนะคะ ใครไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป